สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดในช่วงวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามในส่วนของสถานการณ์อ้อยกันบ้างนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับโดยเฉพาะในเคสของกรณีอ้อย ไฟไหม้นะครับที่ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการสั่งปิดโรงงานน้ำตาลไทยอุดรนะครับ เนื่องจากมีการรับในส่วนของอ้อยเผานะครับมากเกินที่ทางภาครัฐนะครับขอความร่วมมือไปนะครับก็คือมีการรับอ้อยไฟเผานะครับจาก ขอรัฐขอให้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือรับไป สี่สิบสามกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องเป็นราวมานะครับ ทำให้มีรถอ้อยตกค้างเป็นจำนวนมากนะครับ ล่าสุดนะครับในเรื่องของอ้อยขยายมาต่อที่จังหวัดลพบุรีนะครับหลังจากที่ทางรัฐบาลมีนโยบายเด็ดขาดนะครับ ห้าม โรงงานรับในส่วนของอ้อยไฟไหม้นะครับอ้อยเผาเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งลามถึงขั้นอาจจะไม่รับเลยนะครับล่าสุดวันนี้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยจังหวัดลพบุรีนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ พร้อมที่จะออกมาประท้วงรัฐบาลนะครับ ในสาเหตุที่ไม่ให้เผาอ้อยนะครับแล้วก็ ขู่เทอ้อยหน้าอำเภอนะครับเดี๋ยวมาดูประเด็นเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับข้อมูลจากทางด้านหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์นะครับฉบับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับ หัวข้อข่าวก็คือชาวไร่ลพบุรีประท้วงรัฐบาลนะครับไม่ให้ตัดอ้อยเผา ร้องสสเพื่อไทยช่วยนะครับขู่อ้อยขู่เทอ้อยหน้าอำเภอหากยังไม่ให้ความชัดเจนนะครับ ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดลพบุรีนะครับ ชาวไร่อ้อยกว่า ห้าสิบ ชีวิตมารวมตัวกันภายหลังทราบข่าวว่า พลเอกสุนัยประภูชเนนะครับอดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะครับผู้สมัครนายกอบจ.ลพบุรีเบอร์สองนะครับ พร้อมด้วยดร.สุชาติลายน้ำเงินอดีตสสเพื่อไทยนะครับ จะได้จะไปเดินทางหาเสียงที่ตำบลยางรากอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับ ชาวไร่อ้อยจำนวนดังกล่าวได้มารวมตัวกันเพื่อขอร้องให้ พลเอกสุนัยช่วยในเรื่องที่รัฐบาลไม่ให้ชาวไร่เผาอ้อยเนื่องจากปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ทั้งนี้ดร.สุชาตินะครับกล่าวว่าประชาชนผู้ประกอบการปลูกอ้อยได้บอกตนว่าขณะนี้เกษตรกรนะครับอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำเกษตรปลูกไร่อ้อยกันทั้งสิ้น ต่างได้รับผลกระทบกับการที่ต้องจ้างตัดอ้อยแบบไม่เผานะครับเพราะต้องสูญเสียทั้งเวลาและค่าแรงซึ่งค่าจ้างแรงงาน มาตัดอ้อยใช้ต้นทุนสูงกว่าอ้อยเผาและตัดส่งโรงงานมาก ส่วนที่รัฐบาลบอกว่าไม่เผาอ้อยแล้วจะตัดแล้วตัดจะทำให้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงนั้น ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เพราะหลังจากตัดอ้อยแล้วก็เหลือใบอ้อยกองเต็มท้องไร่สุดท้ายก็ต้องเผาอยู่ดีแล้วถ้าไม่เผาจะให้เอาใบอ้อยไปไว้ที่ไหนนะครับนี่คือในส่วนของ พี่น้องเกษตรกรจังหวัดลพบุรีที่ร้องเรียนต่อ ทางด้านสสนะครับนอกจากนี้เกษตรกรยังบอกอีกว่าส่วนที่รัฐบาลบอกว่าการเผาใบอ้อยนั้นมีผลเสียนะครับทำให้เสียหน้าดิน เวลาปลูกอ้อยจะไม่ได้ผลดีนั้นรัฐบาลกำลังเข้าใจผิดและทำให้เกษตรกรปลูกอ้อย ต้องลงทุนสูงเพราะต้องใช้แรงงานและเวลามากกว่าตัดอ้อยที่เผาแล้ว รัฐบาลรับปากกับเกษตรกรที่ปลูกอ้อยว่าจะให้ผลต่างในการตัดอ้อยที่ไม่เผาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตั้งแต่ปีหกหกแล้ว จนตอนนี้รัฐบาลยังไม่คิดจะให้เกษตรกรที่ปลูกไร่อ้อยเลย หากภายในสัปดาห์หน้าถ้ารัฐบาลยังไม่ให้ความชัดเจนเกี่ยวกับการตัดอ้อยแบบเผาและไม่เผา เกษตรกรจะนำไปเทที่หน้าที่ทำการอำเภอโคกเจริญอย่างแน่นอนครับก็เป็นคำขู่จากพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ลพบุรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นมหากาพย์มานะครับเป็นมหากาพย์มาในส่วนของ การเผาไร่อ้อยนะครับการเผาอ้อยก่อนที่จะตัดส่ง โรง น้ำตาลนะครับทั้งนี้ปัญหาหลักของพี่น้องเกษตรกรก็คือ สาเหตุที่ต้องเผานะครับเนื่องจาก การเผาจะทำให้ช่วยลดต้นทุนในการจ้างแรงงานที่จะมา ตัดนะครับเพราะว่าถ้าตัดอ้อยที่มีใบนะครับอ้อยสดเนี่ยจะใช้เวลาแล้วก็ต้องเสียค่าแรงมากกว่านะครับซึ่งสถานการณ์ในปีที่แล้วในสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องร้อนแรงนะครับโดยเฉพาะ ที่จังหวัดอุดรธานีที่มีการปิดโรงงานน้ำตาลไทยอุดรนะครับทำให้มีรถตกค้างเป็นจำนวนมาก ซึ่งรัฐบาลก็ใช้ข้ออ้างว่าโรงงานไม่ปลอดภัยนะครับแต่จริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังก็คือเป็นที่ทราบดีว่า เกิดจากการที่โรงงานไม่ให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับที่ขอความร่วมมือในเรื่องของ การที่ให้ รับอ้อย ที่เกิดจากไฟไหม้หรือว่าอ้อยเผาเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ปรากฏว่าโรงงานไทยน้ำตาลอุดรรับไป สี่สิบสามกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลล่าสุดก็จะเห็นนะว่ามีหลายๆโรงงานนะครับที่รับซื้ออ้อยเผา มากกว่า ห้าสิบ มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นพอเจอเคสของโรงงานไทยน้ำตาลอุดรธานีน้ำตาลไทยอุดรธานีเข้าไป โรงน้ำตาลได้หลายแห่งก็เริ่มที่จะหวั่นๆนะครับก็คือ ไม่กล้าที่จะรับอ้อยไฟไหม้แล้วนะครับเนื่องจากว่ากลัวทางด้านภาครัฐนะครับจะมีมาตรการนะครับ แล้วก็ยังตรวจพบนะครับจุดฮอตสปอตหรือว่าความร้อนสูงสุดนะครับหนึ่งในนั้นก็ยังคงเป็นลพบุรีด้วยนะครับอันดับที่หกนะครับ ซึ่งถือว่าจังหวัดลพบุรีก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีการปลูกอ้อยมากที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ทางภาครัฐปีนี้รัฐบาลค่อนข้างจะใช้ยาแรงนะครับในส่วนของ มาตรการที่มาจัดการในเรื่องของ การลด ผงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งล่าสุด โรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครหลายๆโรงเรียนก็ งดการเรียนการสอนนะครับหรือไม่ก็ใช้เวลาใช้วิธีการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับเนื่องจาก พบว่าพื้นที่ในกรุงเทพมหานครหลายๆพื้นที่มีปริมาณฝงผงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานนะครับทำให้เป็นอันตรายนะครับถือว่า เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วง ฤดูหนาวเกือบทุกปีนะครับในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแก้ไม่ได้แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเกิดจากการเผานะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเสียงสะท้อน ออกมาจากพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่มันจังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็อีกปัญหาหลักตัวหนึ่งก็คือจากการที่ทางด้านภาครัฐรัฐบาลเคยบอกว่า จะจ่ายเงินให้ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนะครับ ตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับปรากฏว่า ตั้งแต่ปีหกหกที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่ได้รับเงินชดเชยหรือว่าเงินช่วยเหลือส่วนต่างตรงนี้เลยนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกร ก็ คง ต้องแบกภาระต้นทุนในการที่ต้อง ตัดอ้อยที่เกิดจาก ถ้าตัดอ้อยสดนะครับแทนที่จะตัด อ้อยไฟไหม้ก็ทำให้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับเป็นปัญหาสะท้อนที่ทางรัฐบาลต้อง มีมาตรการในการชัดเจนนะครับที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวไร่อ้อยที่รอคำตอบอยู่นะครับถ้ายังไม่มีความชัดเจนก็อาจจะมีการออกมาประท้วงในอีกหลายจังหวัดนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์นะครับหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ